คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ทุกคนจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้การสร้าง V S Code Extension กันนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมนะก็คือ Node.js นะนะครับ ทุกคนก็เข้ามาที่เว็บไซต์ nodejs dot org นะครับ แล้วก็มาดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะอ่ะทีนี้หลังจากที่ทุกคนนะครับติดตั้ง Node.js เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาติดตั้ง Yeoman กันนะครับ ก็ Yeoman เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือสำหรับสร้างโปรเจกต์อัตโนมัตินะฮะ แล้วก็จะเป็น extension generator ของ V S Code นะทำให้เราเนี่ยสร้างโครงสร้าง project extension ของเราได้นะครับ อ่ะตรงนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการเปิดนะครับ command prompt หรือว่า terminal ขึ้นมานะฮะ และให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่งนี้เลยก็คือ npm install dash g yo generator dash code นะนะโอเคนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกด enter ไปเลยนะครับผม โอเคนะฮะ ระหว่างนี้ก็รอสักครู่นะ ซึ่งในส่วนของการใช้ npm install dash g เนี่ย ก็คือจะเป็นการสั่งให้ npm ติดตั้งแพ็กเกจแบบ global ก็คือใช้ได้ทุกที่ในเครื่องนะนะครับ ส่วน yo ตัวนี้นะฮะก็คือ yeoman นะครับ ส่วน generator code เนี่ยก็คือจะเป็น extension generator สำหรับ V S Code นั่นเองนะครับผม อ่า โอเคนะ ระหว่างนี้ก็รอทำการติดตั้งสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยหลังจากเสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยไปสร้างโฟลเดอร์นะ ก็คือโฟลเดอร์ project นะครับ แล้วก็ใช้ V S Code ในการเปิด project ขึ้นมานะนะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิด V S Code ขึ้นมา แล้วผมจะสร้างโฟลเดอร์นะนะครับ ชื่อว่า my V S Code extension นะฮะ แล้วผมจะลากโฟลเดอร์นี้เข้ามาใน V S Code นะ โอเคนะฮะ จากนั้นนะครับให้ทุกคนไปที่ View นะฮะ ไปที่ Terminal นะฮะ แล้วก็เราเนี่ยจะทำการสร้าง Project Extension ใหม่นะครับ ก็คือทุกคนสามารถใช้คำสั่งนะครับ yo code ได้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็กด enter เลยนะครับผม นี่นะฮะ ตรงเนี้ยก็คือตัว Yeoman เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีการถามคำถามเพื่อกำหนดค่า extension ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเลือกตามผมเลยนะ อันดับแรกนะครับก็คือนี่ฮะ เห็นไหมว่าเขาจะถามเรา นี่ฮะ เดี๋ยวพามาดูเห็นไหม Welcome to the Visual Studio Code Extension Generator นะฮะ อ่า ด้านล่างตรงนี้ก็คือ what type of extension do you want to create นะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ arrow keys ได้นะ นะฮะ เนี่ยขึ้นลงนะฮะ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะ ก็คือ new extension เป็น TypeScript นะฮะ ตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้ TypeScript เพราะว่ามันจะช่วยให้โค้ดเนี่ยมันมีระเบียบแล้วก็ตรวจสอบตรวจจับข้อผิดพลาดได้ดีกว่า JavaScript นะฮะ โอเคนะ ก็จริงๆ ตรงนี้ทุกคนสามารถกด enter ได้เลยนะ อ่า นี่นะฮะ จากนั้นนะครับ what's the name of your extension นะครับ ตรงนี้ก็คือเขาเนี่ยจะถามชื่อ extension นะฮะ ให้เราใส่ชื่อ extension ของเรานะครับ ชื่อเนี้ยก็จะถูกใช้เป็นชื่อ folder project ด้วยนะฮะ ตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่า my first V S Code Extension อ่ะ ชื่อยาวนิดนึงนะ เอาตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ enter ไปเลย จากนั้นเขาก็จะถามนะครับว่า what's the identifier of your extension นะครับ ตัวนี้ก็คือเราเนี่ยสามารถกด enter ได้เลยนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อเดียวกับด้านบนตรงนี้นะฮะ อ่า แต่ว่าเป็นตัวพิมพ์เล็กนะ จริงๆ ตรงเนี้ยเราสามารถตั้งชื่อพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้ หรือตั้งอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แต่ผมจะเอาตามนี้แล้วกัน ก็ enter ไปเลยนะฮะ อ่า จากนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น what's the description of your extension นะ ก็คือการพิมพ์คำอธิบายสั้นๆนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า a simple extension to greet the user นะฮะ อ่า โอเคนะ ก็ enter ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะถามเราว่า initialize a Git repository หรือเปล่านะครับ ตรงเนี้ยจริงๆเราพิมพ์ n ก็ได้ก็คือ no นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้ Git ในตอนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการใช้ Git เนี่ยก็พิมพ์ y อ่า เดี๋ยวผมจะพิมพ์ n ไปแล้วกันตรงนี้ enter ไปนะฮะ จากนั้นนะครับมันก็จะเป็น which bundler to use นะนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น webpack แล้วกันนะครับ แล้วก็ enter ไปเลย อ่า จากนั้น which package manager to use นะ อันนี้ผมก็จะใช้เป็น npm นะครับ อ่า นี่นะฮะ เห็นไหมเขาก็จะทำการ running npm install for you to install the required dependencies นะครับ ระหว่างนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม อ่า โอเคนะ นี่ฮะ จากนั้นเขาก็จะถามนะว่า do you want to open the new folder with Visual Studio Code นะฮะ อ่า ผมก็จะ enter ไปเลยนะครับผม นี่ ซึ่งเขาก็จะเปิดตัวโฟลเดอร์ตัวนี้เห็นไหมอ่า นี่นะฮะ เปิดขึ้นมานะครับ อ่า จากนั้นจริงๆเนี่ยผมปิดตัวนี้ไปเลยก็ได้นะ นี่นะฮะ อ่า แล้วก็เปิดเป็นตัวนี้แทนนะครับผม นี่นะฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบพวกโฟลเดอร์หรือว่าไฟล์ต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย เห็นไหมฮะ อ่า โอเคนะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความเข้าใจโครงสร้างโปรเจกต์กันก่อน เพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีโฟลเดอร์มีไฟล์ต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรบ้างนะ อันดับแรกครับก็คือตัวนี้ฮะ package.json file ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นไฟล์ manifest ของ extension ของเรานะ ก็คือจะเป็นการกำหนดข้อมูลพื้นฐานของ extension นะครับ อย่างเช่นชื่อ อ่ะ เห็นไหม มีชื่อนะครับ มีเวอร์ชันนี่ฮะ เวอร์ชันตอนนี้จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ มีคำอธิบายนะฮะ นี่ฮะ และที่สำคัญก็คือ commands นะครับ อ่า commands ก็คือตรงนี้เห็นไหมอ่า นี่นะฮะ ก็ตรงนี้มันจะเป็นคำสั่งที่ extension ของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทำได้นะนะครับ โอเคนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะฮะก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ อ่า ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีโฟลเดอร์ src อยู่นะฮะ ก็คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีไฟล์ TypeScript ตัวนี้เห็นไหม extension dot ts อ่า ตัวนี้นะฮะ ซึ่งไฟล์ตัวนี้มันจะเป็นไฟล์หลักเลยที่เราจะ run code extension ของเรานะครับ แล้วก็โค้ดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่นี่นะ อ่า อยู่ที่ไฟล์ extension dot ts ตัวนี้นะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ vs code ignore นะฮะ อ่ะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นการกำหนดไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์ที่ไม่ควรถูกรวมอยู่ใน package extension นะ อ่า ก็จะถูกใส่ไว้ในนี้เห็นไหม ก็จะมีพวกโฟลเดอร์ต่างๆ แล้วก็ไฟล์ต่างๆ ตามนี้นะครับ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้นะฮะ readme md นะครับ อ่า ตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟล์สำหรับคำอธิบาย extension ที่จะแสดงบน marketplace นั่นเองนะครับ โอเคนะ อ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้นะนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาสร้าง extension ตัวแรกของเรากัน ก็เป็น extension ง่ายๆเลยก็คือ extension hello world อ่า นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมานะครับที่ตัว extension dot ts นะฮะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะมีโค้ดนะ อ่า โค้ดเริ่มต้นที่ Yeoman เนี่ยเขาสร้างให้เรามานะครับ ซึ่งก็จะเป็น extension hello world อยู่แล้วนะ อ่า จริงๆ ตรงเนี้ย ถ้าทุกคนมาดูตรงนี้นะ เห็นไหมว่ามันจะเป็นนี่ฮะ ก็คือ register command อ่า แล้วก็จะมีชื่อ extension ของเรา แล้วก็ตามด้วย hello world นะฮะ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับมาดูความหมายกันสักนิดนึงว่าไอ้โค้ดแต่ละตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะ เริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือนี่ import star as V S Code from V S Code นะฮะ ซึ่งโค้ดตรงเนี้ยมันจะเป็นการนำเข้า module V S Code นะฮะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึง V S Code A P I ทั้งหมดได้เห็นไหมนะครับ เพราะว่าเขามีการ import เป็นดอกจัน อ่า จากนั้นถัดมานะครับก็คือในส่วนของตัวนี้อ่ะจะเป็นฟังก์ชันนี่ฮะ export function activate แล้วก็มีการรับ parameter ตัวนี้มานะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นฟังก์ชันที่ถูกเรียกเมื่อ extension ของเราเนี่ยถูกเปิดใช้งานก็คือ activate นั่นเองนะนะครับ โอเคนะ จากนั้นมาดูข้างในนะนะครับ อ่า ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีการใช้ console log นะฮะ อันนี้จะเป็นการแสดงข้อความใน output channel ของ V S Code ก็คือสำหรับการ debug นะ ข้อความตรงนี้นะนะครับ อ่า ทีนี้ส่วนต่อไปครับก็คือจะเป็นตรงนี้ อ่า ก็จะเป็นตัวแปร disposable ตัวนี้นะครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็จะแปลว่าแบบใช้แล้วทิ้ง อ่า ตัวนี้นะนะครับ อันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นส่วนสำคัญมากนะนะครับผมโค้ดตรงนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่านี่เราสร้างตัวแปร disposable แล้วก็มีการใช้คำสั่งพวกนี้นะ เห็นไหมนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดข้างในนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะ ในส่วนแรกเลยก็คือตรงนี้ V S code commands register command นะฮะ แล้วก็จะมี อ่าคำสั่งตรงนี้นะ อันเนี้ยมันจะเป็นการลงทะเบียนคำสั่งใหม่นะครับ ทีนี้ตรงนี้ครับก็คือนี่ฮะ อ่า ทุกคนจะเห็นว่าไอเนี้ยมันจะเป็น ไอ ดี ของคำสั่งนะ หรือว่า command ไอ ดี นะครับ เราเนี่ยจะใช้ ไอ ดี นี้เพื่อเรียกใช้คำสั่งนี้ใน V S Code นะนะครับ โอเคนะ จากนั้นมาดูอ่าโค้ดตรงนี้ครับ ข้างในไอตัว callback ตรงนี้นะนะฮะ อ่า ก็จะเห็นว่าจะมีการใช้ V S code window show information message ตามด้วยข้อความเห็นไหมอ่า ก็ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมลากอ่ะคุมตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่จะถูกเรียกเมื่อคำสั่งนี้เนี่ยทำงานนะฮะ ก็คือคำสั่งไอ้ตัวเนี้ย อ่า พอทำงานปุ๊บก็จะถูกเรียกตัวนี้เห็นไหมถูกเรียกฟังก์ชันตัวนี้นะฮะ ถามว่ามาทำอะไรจริงๆ ถ้าเรามาดูโค้ดเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมี method อะไรครับ show information message ก็คือมันจะเป็นการแสดงข้อความ hello world from แล้วก็ตามด้วยชื่อ extension อ่าเป็น notification ที่มุมล่างขวาอ่าตรงนี้นะ มุมล่างขวา V S Code นะนะครับ โอเคนะ จากนั้นถัดไปครับก็คือตัวนี้อ่า context subscriptions push แล้วก็มีการส่งตัว disposable มานะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการเก็บ disposable นะฮะ ซึ่งก็คือตัวจัดการการลงทะเบียนคำสั่งนะฮะ ก็ตรงนี้มันจะมีการเก็บไว้ใน context subscriptions นะครับ ตรงนี้ก็คือเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อ extension ถูกปิดใช้งาน จะมีการยกเลิกการลงทะเบียนคำสั่งอย่างถูกต้องก็คือเป็นการ clean up นั่นเองนะฮะ โอเคนะ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ครับ อ่ะ ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะเป็น export function deactivate นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นฟังก์ชันที่ถูกเรียกเมื่อ extension ของเราเนี่ยถูกปิดใช้งานก็คือ deactivate ตามชื่อมาเลยนะครับ อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างก็คือเวลาผู้ใช้เนี่ยปิด V S Code นะฮะหรือว่าปิด extension นะก็จะมีการถูกเรียกนะฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็คือถูกเรียกเมื่อ extension ถูกปิดใช้งานนั่นเองนะฮะ อ่าโอเคนะนะครับ ทีนี้นะครับส่วนต่อไปก็คือเราจะมาลอง run extension ของเรากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาลองทดสอบกันดูนะครับ จริงๆเนี่ยทุกคนสามารถที่จะมาที่ run นะ แล้วก็มาที่ตัวนี้เห็นไหม start debugging หรือว่ากด เอฟ ห้า ก็ได้นะ เอฟ ห้า นะครับ อ่ะ ก็ลองกดดูนะ ผมจะกด เอฟ ห้า นะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับทุกคน นี่มันก็จะ run แล้ว อ่ะ ตรงนี้ของผมขึ้น error ตัวนี้มา ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวผมจะกด debug anyway เลยนะฮะ ถ้าใครขึ้นแบบของผมเนี่ย ก็กด debug anyway ไปนะฮะ โอเคนะนะครับ นี่มันก็จะเปิดตัว V S Code Windows ขึ้นมา ตรงเนี้ย V S Code นะครับเขาจะมีการเปิดหน้าต่าง V S Code ใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันจะเรียกว่า Extension Development Host นะ ก็คือจะเป็นหน้าต่างสำหรับทดสอบ extension ของเราโดยเฉพาะนะฮะ ซึ่งไอตัวหน้าต่างตัวนี้นะฮะ ก็คือ Extension Development Host เนี่ย ทุกคนสามารถกดตัวนี้ได้นะ ก็คือจะเป็น Control Shift P อ่า นี่ฮะ มันจะเปิดตัวนี้ขึ้นมา หรือว่าถ้าเป็นใน Mac ก็คือ Command Shift P นะ มันจะเป็นการเปิด Command Palette ขึ้นมานะครับ เห็นไหม ทีเนี้ยเราสามารถพิมพ์คำสั่งตัวนี้ได้นะ ใน Command Palette ตรงนี้นะครับ ก็คือ hello world อ่า ทุกคนจะเห็นว่านี่ฮะ เห็นปะอ่า นี่ฮะ เราจะเห็นว่ามันจะมีคำสั่ง hello world เนี่ย ปรากฏขึ้นมานะครับ เราลองคลิกดูนะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะขึ้น hello world from my first V S Code extension เห็นปะอ่า นะครับ ก็นี่แหละคือเราเนี่ยได้ทำการสร้างแล้วก็ run V S Code extension ตัวแรกของเราได้แล้วนะครับ แต่จริงๆเนี่ยก็คือเป็นโค้ดที่เขาสร้างมาให้เราอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นการทดสอบก็มายกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะฮะ อ่า เห็นไหมนะครับ โอเค ก็สามารถกดปิดไปได้ ซึ่งข้อความมุมขวาล่างตรงเนี้ย มันก็จะมาจากตรงนี้เห็นไหมนี่ฮะ อ่า โอเคนะ ก็คือคำสั่งตัวนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับผม อ่ะทีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะมาทำการลองปรับแต่ง extension ของเราดูนะนะครับ ก็คือตอนเนี้ยเราใช้โค้ดที่เขาให้มาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเนี่ย เพื่อให้มันมีอะไรที่มันแตกต่างออกไปใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาลองทำดูนะฮะ ตรงนี้จริงๆเนี่ยทุกคนก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะ อ่า ปิดไปเห็นไหมนะครับ มันก็จะหายไปไอตัว debug นะ แล้วก็กลับมาที่โค้ดนะครับ ก็คือที่ extension dot ts ตรงนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนมาเพิ่มโค้ดด้านล่าง ก็ต่อจากไอตัว disposable ตัวเนี้ยนะฮะ อ่า ก็ให้ทุกคนนะครับมาทำการสร้างนะฮะตัวแปร อ่า let นะฮะ show date command นะฮะ อ่า แล้วเราก็จะใช้คำสั่งนะครับ V S Code commands อ่า เป็นการแบบ register command ก็คือสร้างคำสั่งนะฮะ แล้วก็ dot register command อ่า จริงๆจะคล้ายเห็นไหมคล้ายตัวด้านบนตรงนี้เลยนะฮะ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเพิ่ม command นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวนี้นะ เขียนตามผมเลยนะ ก็คือจะเป็น อ่า เดี๋ยวผม copy ตัวนี้มานะฮะทุกคน อ่า copy มาปุ๊บ ก็คือชื่อ extension ของเรานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมี command ที่ผมจะเพิ่มก็จะเป็น show date นะฮะ อ่า โอเคนะ จากนั้นนะครับเราก็จะมี callback function นะฮะ อ่า ทีนี้ข้างในนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมสร้างตัวแปรชื่อว่า today อ่า แล้วก็ใช้นะครับ new date อ่า ปุ๊บนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมีการใช้คำสั่ง V S Code dot window dot show information message อ่า นี่ฮะ ก็จะคล้ายๆกับตัวด้านบนเลยเห็นไหมนะฮะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการใช้ตัวนี้นะ ก็คือจะเป็น template literal นะ หรือว่า backtick ก็คือให้ทุกคนกด alt เก้าหก อ่า เห็นไหมฮะ มันจะสร้าง backtick ขึ้นมา ไม่ใช่ single quote นะ เออ นะฮะ คนละตัวกัน ทีเนี้ยเราจะเขียนว่า today is แล้วก็ colon นะครับ ตามด้วย interpolation ก็คือ dollar sign ปีกกา จากนั้นผมก็จะแสดงข้อมูลนะ ก็คือผมจะดึง today มา จะเป็นวันเวลาใช่ไหม แล้วก็ dot to local date string ตัวนี้ อ่า นะครับ นี่เลย แล้วก็ปิดด้วยวงเล็บนะฮะ อ่า โอเคนะ นะครับ ทีนี้ไอตัว context subscriptions เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะส่งไอตัวนี้ไปแทน ก็คือ show date command เนี่ย ส่งไปแทนไอตัว disposable ตอนแรกที่เขาใส่มาให้เรานะ อ่า แค่นี้นะนะครับ ก็กด save ไป ทีนี้ยังไม่เสร็จนะ หลังจากที่เราเพิ่มโค้ดตรงนี้เสร็จเนี่ย เราจะต้องไปบอก V S Code ว่า extension ของเราเนี่ย มันมีคำสั่งใหม่นี้ ก็คือไปบอกที่ไฟล์ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวกลับมาที่ Explorer แล้วก็ไปที่ package dot json นะ อ่า ตอนแรกเนี่ยมันจะมี command แค่แบบ hello world ใช่ไหมอ่ะ ก็คือตัวนี้นะฮะ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมเพิ่มนะฮะ อ่า เราจะเพิ่ม command ใหม่นะฮะ จริงๆก็ copy ตัวนี้มาเลย อ่า copy มาวาง ก็เราจะใช้นะฮะชื่อ extension นะครับ จริงๆ ตรงเนี้ยอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะว่าชื่อ extension เนี่ยเราตั้งอาจจะเป็นแบบมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้ หรือจะมี dash แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าชื่อตรงเนี้ยจะต้องถูกต้องนะนะครับอ่าทีนี้ก็จะตามด้วย command ก็คือคำสั่งใหม่ อย่างเช่นตรงนี้ผมจะใช้เป็นคำสั่ง show date โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของ title เนี่ยก็คือผมจะเขียนข้อความว่า show current date อ่านะครับ โอเคนะ ก็แค่นี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้มันมีข้อควรจำที่ทุกคนจะต้องจำนะฮะ ก็คือไอตัว command ตรงเนี้ยเห็นไหมนะฮะ command เนี่ยมันจะต้องตรงกับ command ไอ ดี ที่เราใช้ใน register command นะ ถ้ากลับมาดูที่ extension นะฮะ ก็ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะมี register command เห็นไหมฮะ แล้วเราก็ตั้งชื่อตามนี้ใช่ไหม ซึ่งตรงเนี้ยมันจะต้องตรงกันนะ อ่า ต้องตรงกันนะครับ โอเคนะ แล้วก็ในส่วนของ title ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นชื่อที่จะแสดงใน command palette นะ อ่า โอเคนะฮะ ก็แค่นี้ถ้าเกิดเสร็จแล้วก็กด Ctrl S นะ save ไปเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่ extension dot ts นะนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะกด เอฟ ไฟว์ ก็คือเพื่อทำการเปิดตัว extension development host นะนะครับ อ่าก็กดเลย เอฟ ไฟว์ เอฟ ห้า ปึ๊บนะนี่ฮะ ก็มันจะเปิดตัว Windows ตัวนี้หรือว่าเปิด VS Code ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็กดนะฮะอ่า Control Shift P เพื่อเปิด Command Palette ขึ้นมา แล้วให้ทุกคนเนี่ยลองพิมพ์นะคำว่า show date อ่า เห็นปะทุกคนจะพบว่ามันจะมีไอตัว title นะฮะ อ่า เนี่ยคำสั่ง show current date ขึ้นมา เห็นไหมอ่า นะครับ ทีนี้ลองคลิกดู ปึ่ง เห็นปะอ่า จะขึ้นมาแล้ว today is นะฮะ วันที่อะไร อ่า จริง ๆ เป็นเดือน เจ็ด นะ วันที่ สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า เห็นไหมอ่า นะครับ ก็นี่ฮะ จะมีตัวข้อมูลตรงนี้ปรากฏขึ้นมาแล้ว เห็นปะโอเคนะ เรียบร้อยนะฮะ ก็ปิดไปได้ อ่ะ โอเค ก็ปิดไป เห็นไหมนะครับ เนี่ย หลังจากเราทดสอบเสร็จ เราก็สามารถมาเขียนโค้ดต่อได้นะครับ จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวผมมาพูดตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยนะฮะ ไอตัว register command เนี่ย ซึ่งจริงๆ ทุกคนจะใช้แค่นี้ก็ได้นะ อ่า สมมุติจะใช้แค่แบบสั้นๆ นะนะครับ โอเค ก็ลองกด save นะ ทีเนี้ยกลับมาที่ package dot json นะ เราก็อย่าลืมนะว่าตัว command เนี่ยจะต้องตรงกันเห็นไหมอ่า ต้องตรงกันนะฮะ ก็กด save ทีเนี้ยผมกลับมาแล้วก็ เอฟ ไฟว์ อ่า ทีนี้ก็กด Control Shift P นะฮะ แล้วก็เขียนว่า show อ่า show date เห็นไหม ก็ลอง enter ดู ปึ้ง นะฮะ เห็นปะว่าก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ชื่อไม่ตรงกันอ่ะ อย่างเช่นผมใช้เป็น show date อ่ะ เดี๋ยวผมย้อนกลับก่อน ก็คืออ่ะใช้เป็น register command ตัวนี้นะ กด save ไป แต่ทีเนี้ยใน package dot json ผมใช้เป็นชื่อนี้ ซึ่งชื่อมันไม่ตรงกันเห็นไหมฮะ อ่า ชื่อไม่ตรงกัน เดี๋ยวลองมาดูว่าจะได้ไหมก็ เอฟ ไฟว์ นะฮะ แล้วก็ Control Shift P นะครับ พิมพ์ว่า show date อ่ะ ตัวนี้นะ กดปึ๊ก เห็นปะว่าถ้าเกิดว่า command มันไม่ถูกเนี่ย มันก็จะขึ้นมาว่า command show current date result in an error นะฮะ เห็นปะ command show date not found นะฮะ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะต้องทำให้ถูกต้องนะ ก็คือถ้าเกิดว่า register command ตัวเนี้ยมันชื่อตามนี้ก็จะต้องตั้งชื่อที่ command ตัวเนี้ยนะฮะ ใน package.json เนี่ยให้มันตรงกันด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะตั้งให้มันตรงเหมือนเดิมนะนะครับ โอเค ก็ลองมาทดสอบอีกรอบหนึ่ง เอฟ ห้า นะฮะ Control Shift P show current date อ่ะ ก็ลองคลิกดู เห็นไหม ก็จะสามารถใช้งานได้ อ่า นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยมาเขียนโค้ดเพิ่มเติมดูนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวอย่างง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดตัว Windows ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้คำสั่งนะฮะแบบพื้นฐานแล้วก็คือเนี่ยอย่างเช่นจะเป็นการสร้างคำสั่งนะครับ แล้วก็พอหลังจากเรามีการเรียกใช้ปุ๊บเนี่ย ก็จะให้มันแสดงข้อความขึ้นมาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะทีนี้นะครับส่วนต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูการเพิ่มการโต้ตอบกับผู้ใช้ด้วย input box นะนะครับ ก็อย่างเช่นตรงนี้เราจะสร้างคำสั่งที่จะถามชื่อผู้ใช้ แล้วก็นำชื่อนั้นเนี่ยมาทักทายนะอ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเนี่ยมาเขียนโค้ดนะ ถัดจากตรงนี้เลยก็คือเราจะเพิ่มโค้ดนะฮะ ต่อจากตรงนี้อ่ะนี่นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมปิด semicolon ก่อนนะฮะ เห็นปะว่าพอเราใช้ TypeScript เนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเราด้วยว่าเออตรงไหนเราเขียนโค้ดยังไม่โอเคนะฮะ อ่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวให้ทุกคนครับสร้างตัวแปรนะฮะ ชื่อว่า greet by name command อ่าแล้วก็เหมือนเดิมเลยเราก็จะใช้ V S Code dot commands นะฮะ dot register command นะฮะ ทีเนี้ยผมก็จะใช้นะฮะ command อ่าจริงๆก็เอาสั้นๆก็ได้เอาเป็น greet by name อ่าแล้วก็ผมจะใช้ async function นะนะครับ แล้วก็ return อ่าจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็จะมีการสร้างตัวแปรนะฮะก็คือ name นะฮะแล้วก็ await แล้วผมจะใช้นะฮะเป็นคำสั่งตัวนี้ V S Code dot window dot show input box นะอ่าโอเคนะฮะปึ๊บทีเนี้ยเราจะมีการเพิ่ม property เข้าไปนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นการให้เราใส่ input box ใช่ไหมก็ตามคำสั่งมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมีการใส่นะ prompt ก็คือผมจะถามว่าคุณชื่ออะไรนะฮะโอเคนะ จากนั้นก็คือจะมี placeholder นะนะครับ ก็จะเขียนข้อความว่าป้อนชื่อของคุณที่นี่ โอเค แค่นี้นะอ่ะแล้วก็ปิด semicolon นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมีการเช็คนะอ่าว่าถ้าเกิดมีชื่อก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นการตรวจสอบว่าผู้ใช้ป้อนชื่อมาหรือไม่นะครับ ก็คือแบบไม่ได้กด cancel นะฮะอ่ะเราก็จะเช็คชื่อปุ๊บ ทีเนี้ยผมก็จะใช้คำสั่งนี้ครับ V S Code window show information message อ่าแล้วก็จะใช้อ่า template literal นะ backtick นะฮะ ก็จะเขียนว่าสวัสดีครับ แล้วก็ interpolation นะ เอาชื่อมาแสดงนะฮะ อ่า แล้วก็เขียนว่ายินดีที่ได้รู้จัก อ่า นะครับ ในกรณีที่เขาใส่ชื่อมา แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ชื่อมานะฮะ ก็จะมีการ else ตรงนี้ อันนี้ผมก็จะ copy คำสั่งนี้มาอ่ะจะได้ไม่ต้องเขียนใหม่นะฮะ แล้วก็จะเขียนข้อความตรงนี้นะฮะว่า เดี๋ยวอันนี้เอาเป็น single quote นะ อ่า ก็คือเขียนว่าไม่เป็นไรครับ ไว้คุยกันใหม่ อ่า นะครับผม โอเคนะ เรียบร้อย อ่ะ ทีเนี้ยผมจะเอาตัวแปร greet by name command เนี่ย เอามาส่งให้กับตัว context subscription นะฮะ โอเค อ่ะ ก็แค่นี้ครับ กด save ไป อ่ะ ก็มาอธิบายโค้ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะว่า อ่ะ เรามีการอ่า register command ก็คือสร้างคำสั่ง greet by name นะฮะ จากนั้นถัดมาเรามีการใช้ V S Code Window show input box นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นคำสั่งหรือว่าเป็น เอ พี ไอ ที่ใช้แสดงกล่องข้อความให้ผู้ใช้เนี่ยป้อนข้อมูลนะฮะ อ่ะ เราก็จะมี prompt ก็คือแสดงข้อความแจ้งเตือนผู้ใช้นะ แล้วก็จะมี placeholder นะครับ เป็นข้อความตัวอย่างในกล่อง input นะฮะ จากนั้นทุกคนจะเห็นว่าผมมีการใช้ async await เห็นไหมนะฮะ อันนี้ถามว่ามันคืออะไร ที่เรามีการใช้ await เนี่ย ก็คือเพราะว่าไอตัว show input box เนี่ย มันเป็นการทำงานแบบ asynchronous ก็คือทำงานแบบไม่ได้เรียงตามลำดับขั้นตอน ก็คือมันจะเป็นการแบบไม่รอให้ผู้ใช้ป้อนข้อมูลทันทีนะครับ ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมีการใช้ async ก็คือเนี่ยเห็นไหมเรามีการใช้ async กับฟังก์ชัน register command นะฮะ อ่า โอเคนะ ทีเนี้ยการใช้ if ตรงนี้จริงๆก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบว่า name เนี่ยมีค่าหรือเปล่า ถ้ามีค่าก็อ่ะให้แสดงข้อความนะครับ โอเคนะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการใส่ชื่อมา ก็คืออย่างเช่นผู้ใช้กด cancel อะไรเงี้ย name ก็จะเป็น undefined นะฮะ โอเค ทีนี้อ่ะเราหลังจากเราเขียนโค้ดเสร็จปุ๊บ อย่าลืมครับมาที่ package dot json นะ แล้วก็มาเพิ่ม command นะ ตรงนี้ด้านล่างเลย อ่า เดี๋ยวผม copy ตรงนี้มานะฮะ อ่า ซึ่งอันนี้เราใช้เป็นอะไรฮะ ก็ greet by name นะฮะ ก็ command ต้องตรงกัน จากนั้นนะครับ ผมก็จะเปลี่ยน title ตรงนี้นะ เป็น greet me by name โอเคนะฮะ อ่ะ ก็แค่นี้ครับ ก็กด save ไปแล้วก็มาทดสอบกันนะ เอฟ ไฟว์ นะครับ ปึ้ง อ่า โอเคนะฮะ เราก็เหมือนเดิมครับ Control Shift P เปิด Command Palette ขึ้นมานะฮะ แล้วก็พิมพ์ว่า greet อ่า เห็นปะนะครับ ก็จะขึ้นมาละ greet me by name เนี่ย ลองกดคลิกดูนะฮะ เห็นปะนี่ มันจะขึ้นตัว input box มา เห็นไหม คุณชื่ออะไร ก็ป้อนชื่อนะครับ อย่างเช่นผมจะเขียนว่า Miler อ่า นะครับ enter ไป อ่า เห็นปะสวัสดีครับ Miler ยินดีที่ได้รู้จัก อ่า นี่นะฮะ โอเค สวยงามนะครับผม ก็ตามนี้เลยก็กด X นะฮะ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะพาทุกคนมาดูหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้อ่ะการเขียนโค้ดเพิ่มเติม ก็คือจะเป็นการเนี่ยโชว์ input box นะครับ แล้วก็ให้ user สามารถพิมพ์ข้อมูลได้อะไรพวกนี้นะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือผมจะพาทุกคนมาดูการสร้าง status bar item หรือว่าแถบสถานะนะฮะ ซึ่งแถบสถานะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ VS Code ที่มันจะอยู่ด้านล่างสุดของหน้าต่าง ก็ถามว่าตรงไหนตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่าเนี่ยด้านล่างตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้คือ status bar นะครับผม โอเคนะ ตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลหรือว่าปุ่มในแถบสถานะได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาสร้าง status bar item ที่แสดงข้อความง่ายๆกันนะฮะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ เรามาที่ extension dot ts นะฮะ ทีนี้ด้านล่างนะฮะ อ่ะ ด้านล่างตรงนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเพิ่มโค้ดกันนะฮะ ก็คืออันดับแรกเรามาสร้างตัว status bar item ก่อนนะฮะ ก็ let นะฮะ แล้วก็ผมจะตั้งชื่อตัวแปรว่า my status bar item นะฮะ แล้วก็ใช้คำสั่งนะฮะ vs code window create status bar item นะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราเนี่ยก็จะมีการกำหนดนะ ก็คือกำหนด position หรือว่าตำแหน่งที่เราจะให้ตัว status bar item เนี่ยมันปรากฏหรือว่าแสดงออกมานะฮะ ผมก็จะใช้คำสั่ง VS Code นะฮะ dot status bar alignment อ่า นี่ฮะ แล้วก็ dot right ก็คือผมต้องการให้มันอยู่ด้านขวานะฮะ โอเคนะ แล้วก็มีลำดับความสำคัญนะครับ ก็คือตัวเลข อันนี้ผมจะกำหนดเป็น ร้อย นะฮะ อ่า โอเคนะ แค่นี้นะฮะ ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือเราจะดึงตัว my status bar item มา นะฮะ จากนั้นก็จะใช้อ่า property text นะ dot text นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใช้ template literal นะนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ใช้นะฮะเป็น dollar sign นะฮะ แล้วก็ผมจะใช้ไอคอนนะก็คือ megaphone อ่า นี่นะฮะ โอเค แล้วก็เขียนว่า my extension active อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มไอคอนด้วยอ่า dollar sign วงเล็บตามด้วยชื่อไอคอนเห็นไหม อันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มไอคอนนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยว copy มา อ่ะ ต่อไปก็คือผมจะใช้เป็น tooltip นะฮะ อ่า tooltip ตรงเนี้ยก็คือเดี๋ยวเราเปลี่ยนข้อความนะครับ ใช้เป็น single quote นะ ก็จะเขียนว่าคลิกเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อความที่จะแสดงเมื่อเวลาเอาเมาส์ไปชี้นะ โอเคนะฮะ จากนั้นก็เดี๋ยว copy มานะครับ ตัวที่ สาม อันนี้จะเป็น command นะฮะ อ่า อันนี้ผมก็จะใช้เป็น command นะฮะ จริงๆ ถามว่า command ตรงนี้เราเอามาจากไหน เราจะเอามาจากตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอามาจากตรงนี้นะ ก็คือเดี๋ยวไป copy ตรงนี้มา my first ตัวนี้ฮะ อ่า copy มา นะฮะ แล้วก็มาใส่ปุ๊บนะฮะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นการกำหนดให้ status bar item เนี่ย มันเรียกคำสั่ง hello world เมื่อมีการคลิกนะนะครับ โอเคนะ อ่า แล้วก็สุดท้ายครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้นะฮะ my status bar item แล้วก็คำสั่ง show อ่า แบบนี้นะ โอเคนะฮะ อ่า แค่นี้เลยนะครับ จากนั้นสุดท้ายเลยก็คือเราจะเพิ่มตัว status bar item เนี่ย เข้าไปใน subscription เพื่อให้มันถูก dispose เมื่อ extension ถูกปิดนะ อ่า ก็คือนี่ฮะ ส่งตัวแปรตัวนี้มาให้กับ context subscriptions ตัวนี้นะฮะ โอเค แค่นี้นะครับทุกคน ก็ลองมา run ดูนะครับ กด เอฟ ไฟว์ นะฮะ ปึ๊บ โอเคครับ ก็ตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ยกด Control Shift P นะ แล้วก็พิมพ์ hello world อ่า นี่นะฮะ ลองคลิกดูปุ๊บ อ่า เห็นป่ะนะครับ ก็พอเราเนี่ยมีการเรียกใช้เห็นไหม มันก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมา เห็นป่ะฮะ อ่า ลองคลิกดูเห็นป่ะ เราก็สามารถคลิกได้ มันก็จะมีข้อมูลตัวเนี้ยขึ้นมา อ่า นะครับผม ตามนี้เลยนะ my extension active ก็คือพอเราเรียกใช้ extension ปุ๊บ มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา ก็คลิกดูได้ อ่า นี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็นี่เลยนะครับ จะเป็นพื้นฐานการสร้าง VS Code extension นะนะครับ เป็นไงครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้เห็นนะว่าในการที่เราจะพัฒนา VS Code extension เนี่ย เราสามารถทำได้ยังไงนั่นเองนะครับผม ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผม ยังไงก็รอติดตามดู อี พี หน้านะ ว่าผมจะมีอะไรจะมาสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการทำ VS Code Extension นะครับผม แต่ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับ เอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ